ขอกราบอนุญาตพระอาจารย์พี่เลี้ยงนะครับ และก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงน้องๆสามเณรวัดพระธรรมกายทุกๆรูปนะครับ นะนับจากวันนี้ไปเนี่ยก็คงเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ ที่พวกเรานั้น จะได้ร่วมบุญกฐินอุทัยแสงในปีนี้กันนะครับ ในปีนี้เนี่ยพระอาจารย์ท่านก็ได้กำหนดไว้ว่าเราจะทอดกันกฐินนะครับ กันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่มากนะครับ และพระอาจารย์ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ไปถึงน้องสามเณรที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ สามเณรปลื้ม สามเณรก้าว สามเณรอะตอม สามเณรด้า สามเณรเกรซ สามเณรเกต และสามเณรกฤษดาโพสวัสดิ์หรือน้องสามเณรเปรตนะครับ ที่มีรายชื่อเมื่อกี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ายังไง แต่บอกให้แค่ว่าให้รีบมาธุรการภายใน สิบ วินาที
เอ้าโดนเรียกมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่โดนเรียกเรื่องอะไรอ่ะหรือว่าเป็นเรื่องควายพันบนหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกมะเราไม่ทำอะไรผิดซะหน่อยทำใจร่มๆไว้ เฮ้ยอาจารย์มาแล้วเงียบๆแล้วเงียบๆอาจารย์มาแล้วนั่งหลังโต๊ะรออาจารย์ไว้
นิมนต์สามเณรทุกรูปนั่งคุกเข่าพนมมือ ตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อ่ะเจริญพรนักเรียนทุกรูปครับ
กราบนมัสการครับ
รู้ไหมครับว่าพระอาจารย์เนี่ยเรียกมาทำไม
ไม่รู้ครับ
อ่าถ้าไม่รู้ก็จะบอกให้รู้นะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยนะพระอาจารย์เนี่ยมีภารกิจพิเศษนะมีบุญสำคัญอย่างหนึ่ง ที่อยากให้พวกเรานั้นเนี่ยนะครับได้เป็นตัวแทนหมู่คณะนะในการ ไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับหรือที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงของพวกเรานะเพื่อที่จะได้ไปช่วยเตรียมงานบุญกฐินกันนะครับพร้อมไหมครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้เวลาไม่เกินสิบนาทีนะครับให้เราเตรียมอัฐบริขารนะครับให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมขึ้นรถกันนะครับทุกรูปรับทราบ อ่ะนิมนต์ครับ
ตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ
คิดว่ามาครั้งนี้จะท้องเสียอีกไหม
ไม่หรอกนะ ไม่เสียเลย ไม่เหลือ อร่อยเลยนะ
เพื่อนๆมาครั้งนี้เอาบุญให้เต็มที่ไปเข้าศูนย์กันจะเข้าแล้ว
ไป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 
เดินไปเรื่อยๆจนเดินเดิน เพื่อนเราบุญเสร็จเราไปกินมะขามนะ
ไม่ไม่ไม่ อย่าอย่าท้องเสียอีกห้องน้ำเสียอีก
โอเคโอเคไม่ไปกินแล้วก็ได้หยุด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  เฮ้ยพวกเราเงียบๆพระอาจารย์มาแล้ว
เฮ้ยจะมาแล้ว
เจริญพรน้องสามเณรทุกๆรูปนะ
กราบนมัสการพระอาจารย์
นะเดี๋ยววันนี้พระอาจารย์มีบุญมาแบ่งให้ นะก็จะเป็นบุญทำความสะอาดศาลาหลวงปู่ นะปัดกวาดเช็ดถูข้างบน แล้วก็จะมีบุญ กวาดถนนนะเก็บเศษหญ้าที่พระอาจารย์ตัดแล้ว แล้วก็จะมีบุญห้องน้ำ นะฝั่งนี้ นะเดี๋ยวเราก็ นะแบ่งกันแล้วก็แยกย้ายกันไปรับบุญนะ
ขอบพระคุณครับ
ไปไปเร็วปะ
ง่วงด้วย
เออ
เฮ้ยหยุดก่อน รู้ไหมว่าเขาว่ากันว่าที่นี่ประวัติใครก็ตามที่ขัดโถเช็ดโถจะมีสิ่งดีๆตามมา
โอ้ยไม่จริงหรอกขี้โม้ทั้งนั้นนิทานหลอกเด็กอะ
ของแบบเนี้ยก็ต้องลองไปสู่กันหน่อยไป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 
ลองดูเลย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยกายยังพอไหวเหนื่อยใจไม่ไหวเลยนะ
เนี่ย
ของแท้คำคมสุดเฉียบ บะเขียบคือน้อยหน่า
โอ้ย
เชื่อ ไหนสิ่งดีๆที่เจ้าบอกอ่ะเอาไม่เชื่อก็ลองหลับตาดูว่าเห็นอะไรบ้าง
อืม เห็นภาพเมื่อกี้เนี่ยที่พวกเราทำอ่ะ ติดตาหรือเปล่า
ปลื้มไหม
ปลื้มมากเลย
นี่แหละคือสิ่งดีๆนี่คือบุญอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อาสาธุ
เจ้าคิดจังใดถ้าศูนย์ที่นี่บ่มีห้องน้ำให้ใช้ จะเป็นจังใด
คอยบ่อยากสินึกภาพเลย ถ้าศูนย์แห่งนี้บ่มีห้องน้ำอีหลี โลกก็จะถึงกาลและอวสาน ขนลุกคักป่วย
เฮ้ยทุกคนไปดูอะไรตรงนั้นเขาก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยไปไปเลย
ไปเลยไปยังไงเนี่ยเอาโดนเลยเราโดนเท้าไม่มี เฮ้ย เฮ้ยนี่มาดูอะไรเร็ว เนี่ยดูดิ เขาสร้างอะไรกันก็ไม่รู้ ตั้งแต่เรามาครั้งที่แล้วยังไม่มีเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
สร้างห้องน้ำเฮ้ยตรงนั้นมีพระอาจารย์อยู่ด้วยเลยลองไปถาม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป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  เออพระอาจารย์ครับกลับมานมัสการครับ
นมัสการครับ
อ้าวเจริญพรมีอะไรเนน
ตรงนี้เขาทำอะไรกันเหรอครับมาคราวที่แล้วยังไม่มีเลยครับ
อ๋อตรงนี้ก็ห้องน้ำไง
อ๋อหรือจะเป็นห้องน้ำที่พระอาจารย์สักกาสร้างให้พวกเราใช่ไหมครับ
อ่าใช่แล้วเนื่องจากโครงการที่ศูนย์ของเรานี่มีโครงการเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นโครงการอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวง หรือจะเป็นโครงการอบรมสามเณรภาคฤดูร้อน แล้วก็โครงการอบรมอุบาสกอุบาสิกาแก้ว เนื่องจากแต่ละโครงการเนี่ยมีคนมาอบรมเป็นจำนวนมาก ห้องน้ำที่มีอยู่มันไม่เพียงพอนะพระอาจารย์ท่านก็เล็งเห็นปัญหานี้ท่านก็เลยบอกบุญสร้างห้องน้ำนี้ขึ้นมา เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงวันทอดกฐินแล้วสามเณรได้ร่วมบุญกันหรือยัง
ยังครับ
แต่ว่าสุดยอดเลยนะครับผ่านไปแป๊บเดียวสร้างได้เยอะขนาดนี้เลย
เดี๋ยวพวกผมกลับไปบอกบุญที่หมู่กุฏิจะได้ ทำบุญกันเยอะๆแล้วถวายแก่พระอาจารย์สกะในวันสัมมนาที่ค่ายจอมแชมป์ครับ
พระอาจารย์ก็อนุโมทนาบุญกับพวกเราล่วงหน้าด้วยนะ
สาธุ
เดี๋ยวเราจะแบ่งกันไปบอกบุญที่ต่างๆว่าแต่เราจะไปที่ไหนดี
อ่าเดี๋ยวเราสองคนไปบอกบุญพี่ในประธานให้นะ อืม
ได้ยินข่าวว่าโซนป่าด้านหลังหมู่กุฏิมีพี่เณรที่อยู่สงบอยู่เดี๋ยวเราลองไปบอกบุญให้
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปบอกบุญพี่เณรในหมู่กุฏิที่เหลือให้เดี๋ยวบอกให้ทั้งวันเลย
เออดีดี
ดีดี
งั้นเรามารวมพลังกันดีกว่า วางมือซ้อนกัน สู้สู้สู้
สาธุ สวัสดีครับพี่เนน ผมมาพบพี่เนนประธานครับ
รอสักครู่เดี๋ยวให้คำตอบ ตกลงสามารถเข้าไปได้ เชิญด้านใน
สวัสดีครับพี่เนนวันนี้พวกผมจะมาบอกบุญสร้างห้องน้ำอุทัยแสงครับ
นิมนต์นั่งครับ ไหนลองเล่ารายละเอียดมาหน่อยครับ ไหนพี่ทำบุญด้วย
สาธุ
งั้นจะรับพรนะ ขอขอให้น้องเนนประสบความสำเร็จในการบอกบุญขอให้เพื่อนๆมาช่วยกันทำบุญในครอบครัวนะเดี๋ยวพี่เนนจะช่วยบอกบุญกับคณะกรรมการให้
สาธุ
ปะตรงนั้นมีพี่เณรไปบอกบุญกัน
ไปไป
ไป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  สวัสดีครับพี่เณร
สิมาบอกบุญเป็นบ่ ไปนั่งทามันนั้นก่อนไป
ขนลุกครับ
พี่เนนรู้ได้จังใด นั่นแหละ พี่เนนรู้จะได้จังใด
หรือมีคนไปฟ้อง
งั้นไปบอกบุญกัน เดี๋ยวรอพี่เณรมา เออ
เออได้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 
ขอให้เต็มกองไว้ไว้แล้วก็ ให้สมใจปรารถนาเด้อทุกคนทุกคนเลยเด้อ
สาธุ ขนลุกคัก
ยุ่งเยอะจังแถวนี้นะ ทำไมมันน่ากลัวจังวะตรงนี้มืดมากเลยเรารีบเดินไปข้างหน้าไป
จริงเรารีบกลับกันเถอะขาสั่นหมดแล้วแถมยุงเยอะด้วย
เปม เอ็งรู้สึกเหมือนเราไหม มันมีคนเดินตามเรามาเลยเอ็งกลัวไหม อย่างนั้นเราลองหันไปพร้อมกันไหม หนึ่งสองสาม ฮะไม่เจอใครเลย
สงสัยระแวงไปเองมั้ง เออไม่เห็นมีใครเลยสงสัยกลัวแปลก
เย้น้องเป็นไรกันพี่จะมาร่วมบุญด้วยเห็นน้องเดินบอกบุญอยู่
อ๋อพี่มาไม่บอกไม่กล่าวพวกผมเลย
ก็พี่เดินมาเงียบๆไงเห็นน้องแบบกำลังคิดอยู่บอกบุญเห็นกลัวผีด้วยไงพี่ก็แบบ นิดหน่อยเดินมาเบาๆจะได้ร่วมบุญแบบตั้งจิตศรัทธามาตั้งใจมาก็เลยเงียบมา
นี่ไงพี่บุญกฐินห้องน้ำที่อุทัยแสง
บุญกฐินปีนี้ห้องน้ำนะโอ้พี่มีตังค์อยู่ไม่มากหรอกขอร่วมด้วยแล้วกันนะ ขอวางรูปแบบ สาธุ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
ครับ
ในที่สุดก็ครบสักที เราจะได้ทำบุญกฐินในชายแสงกัน
ใช่ใช่ดีใจมากที่ความพยายามของเราไม่ได้สูญเปล่า
ฝันเป็นจริงแล้วเด้อ ขนลุกคักปุ้ย
แค่นี้ก็รอวันสัมมนาแล้ว ว่าแต่วันสัมมนาวันไหนนะ
เออเห็นเขาบอกว่าเย็นนี้นะ
อืม งั้นก็ดีเลย เตรียมกายวาจาใจให้พร้อม รับบุญใหญ่กัน
เดี๋ยวอะตอมล่ะ ยังเห็นเขาบอกว่าป่วยเหมือนกันว่ะ อะตอมป่วย โอเคไม่เป็นไร
อืม งานสัมมนาครั้งนี้สำคัญมากนะ เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
อ้าวแล้วสำคัญยังไงล่ะ
เอ้าสำคัญสิ เขาจะสร้างห้องน้ำให้เราเลยนะ อีกอย่างปัจจัยเนี้ยพวกเราก็ช่วยกันบอกบุญมาด้วย
พวกเฮาบ่ต้องห่วงดอก ทุกอย่างสิผ่านไปได้ด้วยดี
งั้นพวกเรามาตั้งใจอธิษฐานจิตด้วยกันเถอะ ตั้งใจดีๆนะ
ไปไปไปเราขึ้นกันเถอะไป
ไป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 
ทีมใกล้จะเริ่มแล้วเราไปหาที่นั่งกัน
ไปไป
โอ้ย
ทุกครั้งที่ผมนึกถึงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่ม รู้ถึงการสร้างห้องน้ำเพื่อใช้งานพระพุทธศาสนา จนถึงร่วมด้วยช่วยกันบอกบุญ จนครบกอง ภาพเหล่านั้นยังปรากฏชัดอยู่ในใจผมเสมอ ความเหนื่อยทั้งหมดหายไปในทันที ความปลื้มปิติยินดีเกิดขึ้นมาแทนที่ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกรูปก็เป็นเช่นเดียวกันกับผม ที่รู้สึกปลื้มปิติยินดีกับบุญ ที่ได้ร่วมกันสร้างสุขพิมานสราญรมย์ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง และนี่แหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดของสุขาอยู่หนใด